สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือแนวทางฮานอยสำหรับวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 นะครับ3ชุด 3 แนวทางเหมือนเดิมนะครับผมมาดูผลงานของวันที่ 19 นะครับที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างทั้ง 3 รอบนะครับชุดจับ 2 ตัวฝั่งซ้ายมือด้านบนนะครับ 3156920 นะครับ มี 31 เข้ารอบธรรมดานะครับ แล้วก็มี 29 นะปิดท้ายรอบ VIP นะครับผมวันนี้มาแค่2รอบในส่วนของชุดจับ2ตัวนะครับ ตัวเด่นน้องเอ็น851นะครับ851มาทั้ง3ตัวนะครับ8เข้า5เข้า1เข้านะ8 VIP นะครับ1ธรรมดาแล้วก็บนล่างรอบพิเศษตัวที่ติ๊ก1กับ5มาทั้ง2ตัวเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับหวังว่าจะเดินยาวๆแบบนี้ต่อเนื่องนะครับผม นั่นคือในส่วนของตัวเด่นนะครับสำหรับตัว A ที่ติ๊กให้นะผม อ่ะ2ตัวครับ มีตัวไหนเข้าบ้างนะ13นะครับตัวกลับ รอบธรรมดานะครับผม มา1ชุดนะครับนั่นคือในส่วนของชุด2ตัว สำหรับวันที่19นะครับผมแนวทางสำหรับวันที่20นะครับ ชุดจับ2ตัวหรือว่าชุดวินนะครับ4813970นะครับผม7ตัวเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ2ตัวนะครับผม35 80 82นะครับผม68 60นะครับ61 37นะครับผม38 13 64นะครับ2ตัว10ชุดนะครับผม มาดูในส่วนของ เด่นน้องเอ3ตัว258นะครับเป็นตัวเด่นนะครับผม ตัวที่จะติ๊กให้นะครับวันนี้ขออนุญาตไปคู่นี้นะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในชุดจับ2ตัวเลยวันนี้นะครับ2ชุด2สูตรมาไม่แมทกัน นะครับ ดูซิว่าตัวเด่นน้องเอนะมันจะเดินยาวหรือเปล่าแล้วติ๊กให้ นะครับจะมาอีกไหมนะครับผมจดสถิติกันด้วยก็แล้วกันนะเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะครับนี่คือแนวทางสำหรับวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับยังไงวันอาทิตย์มันก็จะออกแปลกๆนิดนึงนะยังไงก็เล่นแบบระมัดระวังก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกกดไลค์กดถูกใจ เจอกันใหม่สวัสดีครับ